กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 1 กับ 4 นะคะ สำหรับชุดวินหรือชุดวิ่งนะคะ แอดมินให้ไปที่ 5 6 4 0 9 1 7 นะคะ เราก็มาเจาะกันเลยนะคะ ก็ เด่น 1 นะคะ ก็จะมี 1 2 1 5 1 4 1 7 นะคะ ส่วนเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 4 3 4 6 4 8 8 1 นะคะ พี่น้องจ๋า มีคนมากวนนะคะ พี่น้องเงินหลายเด้อ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 75 79 68 59 31 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ แอดมินจะติ๊กให้นะแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมี 31 59 นะคะ 79 75 41 โอเคนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็ให้ 5 คู่นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยด้วยเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า